พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง สุขศึกษาและพลศึกษา
การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการฟกช้ำ สาเหตุของการฟกช้ำ เกิดจากการที่ผิวหนังถูกกระแทกด้วยของแข็ง เช่น หกล้ม ตกบันได ตกต้นไม้ อาการฟกช้ำ เป็นร่องรอยที่ผิวหนังช้ำ บวม ไม่มีบาดแผล และเลือดไม่ออก เมื่อสัมผัสโดนบริเวณที่ฟกช้ำ จะรู้สึกเจ็บ
การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการฟกช้ำ มีดังนี้ ถ้ามีอาการปวดให้รับประทานยาแก้ปวด เคลื่อนไหวบริเวณที่ฟกช้ำให้น้อยที่สุด ประคบด้วยความเย็นและความร้อน เช่น วันที่หนึ่ง ประคบด้วยความเย็นโดยใช้กระเป๋าน้ำแข็ง หรือถุงใส่น้ำแข็ง วางบริเวณที่ฟกช้ำ ยี่สิบ นาทีขึ้นไป วันที่สอง ประคบด้วยความร้อนโดยใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นประคบ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันอาการฟกช้ำ คือ ไม่เล่นรุนแรงหรือชกต่อยกัน เช่น เล่นต่อสู้ ระมัดระวังในการเดิน วิ่ง และทำกิจกรรมต่างๆ เช่น หกล้ม ตกบันได